ครับทางสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกช เป็นหนึ่งในหกหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้รับรางวัล องค์กรเกียรติยศและรางวัลองค์กรคนดีนะครับซึ่งทาง วุฒิสภาได้มอบให้นะครับซึ่งในส่วนของรางวัลองค์กรเกียรติยศเนี่ยก็จะมี กรมส่งเสริมสหกรณ์มีกรมหม่อนไหมแล้วก็มกช ซึ่งทั้งสามหน่วยงานก็ได้เสนอโครงการที่ดีๆมีประโยชน์กับสังคมนะครับ ทางวุฒิสภาก็ได้มอบรางวัลองค์กรเกียรติยศให้ทางมกชซึ่งในส่วนของมกชเนี่ยโครงการที่เสนอจะเป็นโครงการร้านอาหารปลอดภัยนะครับใช้วัตถุดิบ คิวนะครับซึ่งหรือที่เราเรียกว่าโครงการ Q Restaurant ซึ่งโครงการ Q Restaurant เนี่ยเป็นโครงการที่มีประโยชน์มากนะครับ โดยการที่ร้านอาหารที่เข้าร่วมโครงการจะรับซื้อวัตถุดิบที่ปลอดภัยได้รับการรับรองมาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน จี เอ พี หรือมาตรฐานเกษตรอินทรีย์จากเกษตรกรผู้ผลิตวัตถุดิบนะครับแล้วก็นำไป ปรุงเป็นอาหารเพื่อให้ผู้บริโภคนะครับซึ่งตรงนี้จะเกิดประโยชน์ทั้งกับเกษตรกรที่จะสามารถมีแหล่งจำหน่ายวัตถุดิบนะครับที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน รวมทั้งร้านอาหารก็จะสามารถประชาสัมพันธ์นะครับเพิ่มยอดขายได้ เช่นเดียวกับผู้บริโภคก็จะได้รับการ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และปลอดภัยครับ ครับในเรื่องของโครงการ Q Restaurant เนี่ยซึ่งเราได้ดำเนินการมามากกว่าสิบปีนะครับตรงนี้ปัจจุบันมีร้านอาหาร Q Restaurant ที่ได้รับ ป้ายนะครับได้รับการรับรองอยู่ สามพันสี่สิบหก แห่ง นะครับซึ่งใน สามพันสี่สิบหก แห่งเนี่ย เราก็ได้เริ่มโครงการที่จะรับรองเป็น Q Restaurant Premium นะครับซึ่งหมายถึงร้านอาหารที่มีการใช้วัตถุดิบที่ปลอดภัยได้รับการรับรองมาตรฐานที่หลากหลายมากขึ้น นะครับ ใน สามพันสี่สิบหก แห่งก็จะมีร้านที่รับการรับรอง Q Restaurant Premium อยู่ หกสิบแปด แห่งใน สิบห้า จังหวัดนะครับแต่ว่าถ้าเป็น Q Restaurant ทั่วไปเนี่ยมีอยู่ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับปีนี้เราก็มีแผนที่จะเพิ่มการรับรอง Q Restaurant อีกอีกไม่ต่ำกว่า สามร้อย แห่ง นะครับแล้วก็ รวมทั้ง Q Restaurant Premium คาดว่าสิ้นปีนี้ก็น่าจะมีประมาณเกือบเกือบหนึ่งร้อย แห่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นฐานที่จะ ขยายผลต่อไปนะครับเป็นประโยชน์กับทั้งเกษตรกรทั้งผู้บริโภคด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันเราก็จะมีแผนที่จะ สื่อสารประชาสัมพันธ์ ไปอย่างทั้งร้านอาหารทั้งยังผู้บริโภคนะครับผ่านสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นสื่อหลักทางเว็บไซต์มกชนะทางแอปพลิเคชัน Q Restaurant นะรวมทั้งโซเชียลมีเดียพวก Facebook นะครับ ไลน์ หรือว่า TikTok ด้วยครับ